นี่มันอะไรกันน่ะ สามารถฆ่าคนคนหนึ่งได้ภายในหมัดเดียวเนี่ยนะ มิหนำซ้ำยังเป็นยัยผู้หญิงสุดโหดนั่นอีก เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ปกติแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรก ก็มักจะอาเจียนออกมาทั้งนั้นล่ะ ดีขึ้นบ้างหรือยัง คุณเป็นใครกันแน่ครับ ฉันเป็นนักสืบเอกชนน่ะ แล้วคนพวกนี้ล่ะครับ พวกเขาเป็นใครกัน ก็แค่พวกคนบ้าคลั่งไร้สติกลุ่มหนึ่ง อย่ามาพูดบ้าๆแบบนั้นนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้น่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับ พวกเขาต้องการที่จะเอาชีวิตของผมเลยนะครับ ใจเย็นๆก่อนนะ ตอนนี้ทางลุ่ยหยางได้ส่งกองกำลังทหาร และหน่วยสืบสวนออกไปทำการกวาดล้างคนพวกนี้แล้วล่ะ อีกไม่นานสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะนะ พวกเราขอสัญญาว่าเรื่องพวกนี้น่ะจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกแน่นอนนะ ฟางปิงเป็นอะไรหรือเปล่า เธอเลือดออกนี่นาบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไปตรวจที่โรงพยาบาลกันหน่อยดีไหม เหล่าฐานคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ว่าแต่ว่าเมื่อครู่นี้คุณเรียกเขาว่าฟ่านปิงอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเขาคือเด็กที่มีค่าพลังปราณในการสอบวัดระดับครั้งนี้เป็นอันดับหนึ่งของรุ่ยหยางงั้นสินะ เล่าซาง ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ฉันได้ลองตรวจสอบและก็วิเคราะห์สถานการณ์ดูแล้วล่ะนะ จากที่ดูแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าใช่การก่อจลาจลธรรมดานะ อย่างนั้นหรอครับ แต่ว่านี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ครับ ที่มีกลุ่มคนเข้ามาทำการโจมตีบรรดานักเรียนที่เพิ่งจะทำการสอบวัดระดับเสร็จน่ะ คนพวกนี้น่ะถือเป็นกลุ่มคนที่น่ารังเกียจจริงๆ เพราะว่าพวกเขานำทักษะการต่อสู้ที่ตัวเองมีไปใช้ในทางที่ผิด อีกทั้งยังเป็นคนที่ไม่ได้ถูกระบุชื่อไว้ในลิสต์ของทางการ เป้าหมายหลักที่สำคัญที่สุดของคนพวกนี้ก็คือทำให้โลกนี้ตกอยู่ในความวุ่นวาย แต่ผมก็นึกไม่ถึงเลยว่าพวกเขาจะกล้าถึงขนาดที่เข้ามาทำลายนักเรียนของเราในสถานที่สอบ มิหนำซ้ำหนึ่งในนั้นยังเป็นถึงนักสู้อีกด้วย มีนักสู้อยู่ในกลุ่มคนพวกนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ครับ เขาเป็นคนที่เข้ามาโจมตีฟ่านปิงนะครับ โชคดีจริงๆที่คุณเข้ามาช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นลุ่ยหยางคงต้องเสียอัจฉริยะที่มีเพียงหนึ่งเดียวไปแน่ๆ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แค่พวกนักสู้กระจอกกระจอกอย่างนั้นเหรอ นี่พวกแกกำลังดูถูกฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ ถือว่าวันนี้เราโชคดีที่มีคนมาช่วยเอาไว้ได้ แต่ถ้าเราต้องเจอกับคนพวกนี้อีก เป็นครั้งที่สองแล้วก็เราจะทำยังไง บ้าเอ๋ย ขนาดเรายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้ มันยังอันตรายขนาดนี้ และแบบนี้เราจะกลายเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งได้ยังไงกันล่ะ ถ้าหากว่าเรายังเป็นแค่ไอ้ขี้แพ้คนหนึ่งแบบนี้ รายงานเจ้าหน้าที่ซาง พวกเราได้ทำการจับกุมหัวหน้าของกลุ่มคนพวกนี้แล้วครับ บรรดานักเรียนจากทั้งสามเขตมี ยี่สิบ คนได้รับบาดเจ็บสาหัส และอีกหกคนนั้นได้รับบาดเจ็บไปจนถึงกระดูกครับ แล้วยังไงต่อ พวกเราตรวจสอบพบว่ายังมีผู้สมรู้ร่วมคิดบางส่วนที่ไม่ได้เข้าร่วมการโจมตีในครั้งนี้เหลืออยู่ด้วยครับ เหล่าซาง นายไปตามที่อยู่ที่พวกนั้นบอกเถอะ ส่วนพวกงานทางนี้ทางกระทรวงศึกษาจะจัดการเอง ถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นการเพิ่มปัญหาให้พวกคุณมากกว่านะครับ ในสถานการณ์แบบนี้การฝืนตัวเองมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ฟางปิง สรุปว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหม เอาทิชชู่พวกนี้ไปเช็ดหน้าก่อนนะ ถ้าหากเธอเป็นอะไรไป ฉันคงไม่มีหน้าไปพบกับหวังจิงหยางหรอกนะ คุณลุงฐาน คุณช่วยสอนกลยุทธ์พื้นฐานในการต่อสู้ให้กับผมได้หรือเปล่าครับ ทำไมล่ะ เธออยากที่จะฝึกใช้กลยุทธ์อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เราอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้น สำหรับการฝึกใช้กลยุทธ์น่ะ เดี๋ยวเธอก็จะได้เรียนหลังจากที่ได้เข้าไปเป็นจอมยุทธของมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นเลยเองล่ะนะ ไม่ต้องห่วง เพราะต่อให้เธอฝึกไปตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะแถวเนี้ยปกติแล้วก็สงบสุขจะตายไป หมายความว่ายังไงกันนะ ไม่ใช่ว่าทั้งอาจารย์หม่า ยายผู้หญิงร้ายนั่น แล้วก็นักสืบเอกชนคนเมื่อกี้ต่างก็เคยเรียนเกี่ยวกับกลยุทธ์มาแล้วหรอกเหรอ ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้น่า สมัยนี้น่ะมีจอมยุทธที่ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้กลยุทธ์อยู่เยอะแยะเลยล่ะ เพราะว่าพวกกลยุทธ์น่ะปกติแล้วมันก็ใช้ในการลดความเสี่ยงที่กระดูกและเลือดจะได้รับความเสียหาย ก็เท่านั้นเอง นอกจากนี้พวกกลยุทธ์ที่ฉันเคยเรียนมาทั้งหมดน่ะ ในปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่มีใครใช้กันแล้วล่ะนะ ยกตัวอย่างเช่น สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้น่ะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานสืบสวน ดังนั้นพวกเราเป็นคนของกระทรวงศึกษาจึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการตัดสินใจเข้ามาทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการแบบฉันและก็จอมยุทธคนอื่นๆมากมาย แต่ว่าฉันอยากจะทำงานกับหน่วยสืบสวนก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อย แต่ว่าเธอจะต้องมีชีวิตอยู่บนความเสี่ยง และต้องต่อสู้บ่อยด้วยล่ะนะ เอาละไปกันเถอะ ฉันจะพาเธอไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วย หลังจากนั้นฉันจะพาเธอไปส่งที่บ้านให้เองนะ จะได้ไปพบครอบครัวของเธอด้วย ศิลปะการต่อสู้เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่คิดเอาไว้เสียอีกแฮะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เนื่องจากอยู่นอกระบบสัญญาณ ไปไหนของเขากันนะ ทำไมเวลาโทรศัพท์ไปหาทีไรก็ไม่เคยรับสายสักที เราอุตส่าห์อยากที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะการต่อสู้สักหน่อย เสียเปล่าเลยแฮะ เป็นอะไรไปน่ะ ไม่มีคนอยู่ที่บ้านอย่างนั้นหรอ อ๋อ เปล่าหรอกครับ อย่างนั้นหรอ เรียนลูกค้าที่เคารพมีรายงานการโอนเงินเข้าบัญชีหมายเลข ห้าเก้าหนึ่งแปด ของคุณในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันแปด จำนวนเงิน สอง ล้านริงกิตมาเลเซียจากคุณถานจิ้งเผิง วันนี้เรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการสอบจนลืมไปเลยแฮะ เราไม่นึกเลยเหล่าฐานกับจินจูจะให้เงินตามที่เราเรียกร้องไปจริงๆ ในวันนั้นค่าพลังปราณของเธอที่วัดออกมาได้น่ะสุดยอดมากจริงๆ เงินพวกนั้นเป็นค่าตอบแทนจากเมืองของเรายังไงล่ะ ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกน่า เพราะในวันนั้นเธอทำได้ดีจริงๆ ชนหมัดกันยังไงล่ะ ชนหมัดน่ะ ฉันน่ะมั่นใจมากเลยว่าอนาคตของเธอต้องสดใสอย่างแน่นอน มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิครับ ก็สมแล้วล่ะที่นายเป็นลูกศิษย์ของหวังจิงหยางน่ะ ไม่นานนักเรื่องทุกอย่างก็จบลง สำหรับผู้ที่รอดชีวิตมาได้น่ะก็นับว่าพระเจ้าคุ้มครองแล้ว และแน่นอนว่าสำหรับบางคนที่เรื่องเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะยากที่จะยอมรับ แต่พวกเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว ก็อย่างที่เหล่าฐานบอกนั่นล่ะ เรามีแต่จะต้องมองไปข้างหน้าเท่านั้น ยินดีด้วยนะปิงปิงที่สอบวัดค่าพลังปราณออกมาได้เป็นอันดับหนึ่งของเมืองนี้น่ะ เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณเป็นใครกันน่ะ แม่ครับ พ่อครับ ฟางหยวนด้วย ปิงปิง คนคนนี้เป็นรองผู้อำนวยการของกระทรวงศึกษานะครับ เขาอาสามาส่งผมที่บ้านน่ะ รองผู้อำนวยการของกระทรวงศึกษา พอดีว่าเจ้าลูกชายตัวดีของพวกเราไม่ได้บอกเราว่าคุณจะมานะคะ พวกเราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้เลย ให้ฉันออกไปซื้ออะไรให้ไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณนาย ผมแค่อยากจะขอพูดคุยอะไรสักหน่อยเดี๋ยวก็จะกลับแล้วล่ะครับ พี่ชาย รองผู้อำนวยการของกระทรวงศึกษาอาสามาส่งพี่ถึงบ้านเองเลยนะ สุดยอดไปเลย นี่พี่ไม่ได้อยากให้เขาทำแบบนี้สักหน่อยนะ บางทีเขาอาจจะวางแผนอะไรอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่อยู่ๆก็มาที่นี่โดยพลการ ไม่เป็นไรหรอกครับ คิดซะว่าที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านของคุณก็ได้นะครับ จริงๆแล้วจากที่กระทรวงศึกษาแห่งหยางเฉิงของเราได้ทำการตรวจสอบและจดบันทึกเอาไว้ พบว่าบางครอบครัวนั้นต้องส่งเสียลูกๆมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ทำให้รายได้ภายในครอบครัวนะแทบจะหมุนกันแบบเดือนชนเดือนเลยทีเดียว คุณและภรรยาคงจะลำบากไม่น้อยกว่าจะสามารถเลี้ยงดูฟ่างปิงให้เติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพอย่างทุกวันนี้ ถ้าคุณสนใจผมอยากที่จะจ้างให้คุณมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยให้กับกระทรวงศึกษาของเรานะครับ รายได้ต่อเดือนน่ะก็อยู่ราวๆห้าพัน นอกจากนั้นทางเราก็ยังมีประกันชีวิตเป็นค่าตอบแทนให้อีกด้วยนะครับ เงินเดือนห้าพันอย่างนั้นเหรอครับ ทำไมถึงได้มากขนาดนั้นล่ะครับ พ่อคะ นั่นมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคะ ถ้าพ่อรับงานนี้ในอนาคตพ่อก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากยังไงล่ะ นั่นสิครับพ่อ ผมคิดว่าข้อเสนอของลุงฐานเสนอมาก็น่าสนใจนะครับ ถ้าพ่อรับข้อเสนอนี้คงจะดีไม่น้อย ถ้าลูกว่าอย่างนั้นก็ได้พ่อตกลง งั้นก็เป็นอันตกลงนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมมีงานที่ต้องไปทำอยู่อีกนะครับ อ้าว ไม่อยู่ทานข้าวเย็นกับพวกเราก่อนเหรอครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ เวลานี้ควรเป็นเวลาของครอบครัวมากกว่านะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะเดินไปส่งคุณเองนะครับลุงฐาน ท่านรองฐานเนี่ยใจดีจังเลยนะคะ นอกจากจะมาส่งพี่ชายถึงบ้านแล้ว ยังหางานให้พ่ออีกด้วย เหล่าฟางพวกเราต้องรีบจัดโต๊ะให้ทันก่อนที่ทันจุนจะกลับมานะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกน่าที่รัก รอให้ปิงปิงกลับมาก่อนแล้วค่อยจัดก็ได้ แม่ครับ พรุ่งนี้แม่ว่างหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่า กระทรวงศึกษาจะให้บ้านกับพวกเรานะครับ พรุ่งนี้พวกเราไปดูมันด้วยกันเถอะครับ ว่ายังไงนะ